สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูศรีจะชวนเพื่อนๆมาถักอะไหล่สำหรับประกอบสายกระเป๋านะคะ ซึ่งทำได้ง่ายๆ ทำเอาไว้ตกแต่งชิ้นงานค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีไหมสีหลักนะคะ ที่จะใช้วันนี้เป็นสีม่วงเนาะ แล้วก็มีสีดำ เล็กน้อยนะคะ ที่จะเอามาทำ ตกแต่งค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเข็ม เข็มวันนี้ใช้ถักเบอร์สี่ทับศูนย์และเบอร์สามทับศูนย์นะคะ ค่ะ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ ค่ะ แล้วก็มีห่วงนะคะ สี่เหลี่ยมจำนวนสี่อันนะคะ เข็มสำหรับเย็บไหมพรมค่ะ ค่ะ สำหรับห่วงตัวนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นรูปร่างแบบอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นวงกลม ค่ะ หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หรือว่าเป็น ชนิดไหนก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะหาได้ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเนาะ แต่วันนี้ครูศรีจะใช้ชุดนี้ในการสาธิตค่ะ มาเริ่มต้นถักกันเลยนะคะ เราจะใช้ไหมสองเส้นนะคะ ทำห่วง แบบนี้นะคะ พันไหมเข้าที่นิ้ว แล้วเราก็เอาเข็มด้านเบอร์สี่ทับศูนย์สอดเข้าไปแบบนี้ นะคะ จากนั้นก็ควักไหมลอดมา ใส่โซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ควัก X นะคะ หรือว่าคอทอจำนวนสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนดึงรูดวงกลมนี้ให้ชิดค่ะ ก็จะได้งานแถวแรกเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะถักแถวที่สอง ใส่โซ่หนึ่งนะคะ พลิกชิ้นงานกลับค่ะ ถัก X สองครั้ง ในหลักแรกนะคะ ได้แล้วหนึ่ง สองค่ะ จากนั้นก็ถัก X หลักต่อหลัก ครับ แบบนี้ค่ะ ค่ะ งานเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหลักหนึ่งเป็นสี่หลักเนาะ จากนั้นใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับค่ะ ใส่ X ในช่องแรกนะคะ สองครั้งค่ะ สองนะคะ ค่ะ แล้วก็ถัก X หลักต่อหลักนะคะ แถวนี้จะมีทั้งหมดห้าค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อ่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับนะคะ ถัก X สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ถัก X ต่อไปหลักต่อหลักเนาะ ค่ะ พอจบแถวนี้ก็จะได้หกนะคะ ใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับนะคะ ใส่ x สองครั้งในหลักเดียวกัน ค่ะ จากนั้นก็ถัก x หลักต่อหลักนะคะ ปั๊บแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะได้แล้วเจ็ดใช่ไหมคะอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นแถวละหนึ่งละหนึ่งนะคะใส่โซ่หนึ่งอ่ะพลิกชิ้นงานกลับ ใส่ x สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ หลักต่อหลักมาเลย ปั๊บ อันนี้ค่ะงานเราก็จะขยายขึ้นนะคะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะอ่ะ จากนั้นใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับ แถวนี้จะสุดท้ายนะคะของส่วนขยาย ลง x สองครั้งในตำแหน่งเดียวกันค่ะ จากนั้นก็ถักหลักต่อหลักไปเลย ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนับนะตรงนี้ก็จะได้ เก้า เอ็กซ์ หลักนะคะหรือว่าเก้าหลักนั่นเองนะคะ แถวต่อไปให้ใส่โซ่หนึ่งนะคะถัก เก้า เอ็กซ์ นะคะก็คือหลักต่อหลักนั่นเองหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับอันนี้เราจะเริ่มลดแล้วนะคะเราจะข้ามไปหนึ่งช่องไม่ลงช่องที่หนึ่งนะคะไม่ลงหลักที่หนึ่งข้ามมาแล้วก็ถัก x หลักต่อหลักไปเลยนะคะ ตอนเราเพิ่มเราก็เพิ่มตอนขาไปเนาะ พอสุดแถวเราก็จะถักปกติ ตอนลดก็เหมือนกัน นะคะ x หลักต่อหลัก ใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับอ่ะข้ามหลักหนึ่งก็มาตรงนี้ค่ะ ปั๊บก็จะเป็นแบบนี้เนาะตรงนี้ก็จะเหลือแค่เจ็ดนะคะ แถวนี้เหลือแปดแถวนี้เหลือเจ็ดอ่าใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะจนให้ถึงสุดท้าย ครับค่ะแบบนี้ เหมือนเดิมเลย พลิกชิ้นงานกลับนะอันนี้ แถวนี้ได้หกใช่ไหมคะอันนี้พลิกชิ้นงานกลับก็ข้ามหนึ่งเหมือนกันได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะแถวนี้ได้ห้าเหมือนเดิมค่ะใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับ ข้ามหนึ่งเนาะแถวนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ได้สี่แล้วเราจะเลิกลดแล้วนะอันนี้เราก็จะถัก โซ่หนึ่งแล้วก็ถัก สี่ เอ็กซ์ นะคะ ค่ะ เราก็จะถัก สี่ เอ็กซ์ แบบนี้นะคะ ค่ะให้ถัก สี่ เอ็กซ์ ไปอีกอ่าเจ็ดแถวเนาะรวมกับแถวนี้ก็เป็นแปดนะคะเพื่อน ก็ถัก ให้ครบเลยนะคะทั้งหมดเจ็ดแถว รวมกับตรงนี้ก็เป็นแปดหรือว่าเป็น สี่คู่นั่นเองนะคะเพื่อนๆถักตรงนี้ไปเลยนะคะ ให้ได้ครบ แปดแถวค่ะ ค่ะพอเราถักมาครบแปดแถวแล้วนะคะ เราก็จะใส่โซ่หนึ่งค่ะแล้วเราจะลด ให้งานมันปลายแหลมเนาะเราก็ข้ามหนึ่งช่อง ลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถัก สาม เอ็กซ์ ปั๊บแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับข้ามหนึ่งช่องอ่ะ แถวนี้ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ นะคะงานก็จะเริ่มลดลงแล้วอ่ะใส่โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานกลับ เนี่ยค่ะก็จะ ได้แล้วสุดท้ายแบบนี้เรียบร้อยตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ตัดไหมไปเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อย
ตัดไหมไปเลยค่ะ แล้วก็ เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ค่ะพอเราเก็บเรียบร้อยเนาะก็จะได้ลักษณะของงานเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะถักร้อมนะคะ ค่ะ เราจะถักเก็บริมโดยใช้ไหมเส้นเดียวนะคะเพื่อความสวยงามของงานนะคะ เข็มเราก็จะใช้ด้านฝั่งเบอร์สามทับศูนย์นะคะเพื่อน ค่ะทิ่มเข็มไปใน ตรงนี้ตรงที่เป็นคอคอดนะคะ ระหว่าง เล็กกับใหญ่ตรงนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ ควักไหมมา แบบนี้นะคะจากนั้นให้เพื่อนถักคอทอลงสองครั้งนะคะ ในช่องเดียวกันตรงนี้ ค่ะ ปลายไหมนี้เราก็ทับไปด้วยนะคะ ค่ะ ถักคอทอสองครั้ง ในทุกๆช่อง ปั๊บแบบนี้ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้วนมาเลยนะคะ จนให้มาถึงตรงนี้นะคะค่ะพอถึงตรงปลายแหลมตรงนี้นะคะเราจะลงสามครั้งหนึ่ง สอง ค่ะ พอตรงปลายนี้นะคะเราลงสามครั้งแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมเลยลง x สองครั้งนะคะ ต่อช่องหนึ่งเนาะ แบบนี้นะคะเพื่อนก็ถักแบบนี้ยาวมา จนให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ถักเลยค่ะ ค่ะพอถักมาถึงตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆตัดไหมนะคะ แต่ว่า ให้ยาวพอสมควรเนาะให้กะว่าให้ถักล้อมรอบตรงนี้ได้พอดีนะคะ ค่ะก็จะเหลือ ไว้ยาวพอสมควรนะคะตัดไหมเลยนะคะ ปั๊บแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆดึงไหมลอดผ่านไปเลยนะคะแบบนี้เหมือนจบงาน ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะใช้เข็ม ร้อยไหมพรมเข้ามาช่วยนะคะร้อยเข็ม กับไหมเข้าด้วยกันเลยนะคะแบบนี้ค่ะ โอเคหลังจากนั้น ให้เพื่อนๆพลิกชิ้นงานแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข็ม เข้าไปในช่องด้านหลังแบบนี้ค่ะแล้วให้เขาไปโผล่นู้นนะคะอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้จะอยู่ด้านหลังของงานนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดมานะปลายไหมก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะเราจะถักต่อเลยนะใช้เข็มเบอร์สามเหมือนเดิมนะคะ โดยการ คว่ำ ด้านด้าน ผิดขึ้นนะคะก็คือ ฝั่งนี้เราหงายทางนี้ขึ้นใช่ไหมคะอันนี้คว่ำลงแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ถัก เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเลย นะคะ ลงช่องละสองเหมือนเดิม สอง เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะคะแบบนี้ ค่ะ ค่ะถักเหมือนเดิมเลยค่ะจนให้ ครบรอบตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆถักเลยค่ะ ค่ะพอมาถึงปลายตรงนี้นะคะก็ลงทั้งหมดสามครั้งเหมือนเดิมนะคะ ปลายแหลมๆนี่นะหนึ่ง สอง สามนะคะ ก็ เหมือนเดิมเลยค่ะก็ถักไป ช่องละสองเหมือนเดิมนะคะ ค่ะถักมาจนให้ถึงตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เราจะถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็ให้ เพื่อนๆ ถัก โดยการ จิ้มลงตรงนี้นะคะตรงฐานของหลักแรกแล้วก็รอหอลดห่วงไปเลยดึงไหมลอดผ่าน ก็จะได้งานออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งตัวเล็กเนี่ยค่ะด้านถูกจะอยู่ทางนี้แล้วก็จะสลับกันกับด้านที่เป็นใหญ่ใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ปลายไหมอันนี้เราก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นการถักคัดเส้นนะคะค่ะเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะใช้ไหมที่สีแตกต่างก็อาจจะใช้ไหมสีเดิม ก็คือสีที่เราถักตัวชิ้นงานก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ครูศิจะสาธิตโดยใช้ไหม ต่างสีเนาะมาตัดเส้นนะคะวันนี้จะใช้สีดำนะคะในการสาธิตค่ะ ค่ะเราจะเริ่มถัก ส่วนที่ เป็นด้านล่างก่อนนะคะก็คือส่วนถักเลยนะคะ ค่ะทิ่มเข็ม ไปใน แบบนี้ค่ะไปในห่วงด้านนอกแบบนี้เนาะ จากนั้นให้เราควักไหมสีที่เราจะใช้ขึ้นมานะคะ จะได้งานแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทิ่มเข็มไปในหลักถัดไป ควักไหมมา ดึงไหมลอดผ่านไปเลยนะคะหรือว่าเป็นการถักรอหอนั่นเอง นะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็คือตัว C เนาะเนี่ยค่ะเราก็จะถัก แบบนี้เลยค่ะดึงผ่านควักไหมดึงลอดผ่าน ทิ่มเข็มลงไปห่วงด้านนอกนะคะ ควักไหมมาแล้วก็ดึงไหมผ่านไปเลย ค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเลยนะคะ ค่ะถักแบบนี้วนมาเลยนะคะจนให้ถึงตรงนี้เลยนะคะเพื่อนถักเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราถักมาถึงตรงนี้นะคะก็จะได้หน้าตาของงานออกมาเป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะ ดึงไหมนะคะลอดผ่านมา แล้วก็ให้เหลือปลายไหมนะคะ ไว้เยอะหน่อยกะว่าให้เราถัก นะคะรอบตรงนี้แล้วเหลือเล็กน้อยนะคะ ค่ะก็ให้ เผื่อเยอะนิดนึงนะคะเหลือดีกว่าขาดเนาะ ตัดปั๊บแบบนี้เลย ค่ะ จากนั้นตรงนี้เราก็ดึงไหมลอดเลยนะคะลอดผ่านปั๊บแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้งานฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว ค่ะพอเราได้แบบนี้ใช่ไหมคะให้เพื่อนร้อยเข็ม กับ ปลายไหมเข้าด้วยกันนะคะ เราจะสอดชิ้นงานให้มาโผล่ฝั่งนี้นะคะ ด้านหลังนะด้านหลังของ ด้านหลังของชิ้นงานนะคะ ปั๊บถามว่าด้านหลังคือฝั่งไหนก็คือฝั่งฝั่งนี้นะฝั่งที่มัน เป็นเส้นๆแบบนี้ด้านถูกจะอยู่ทางนี้ค่ะ โอเคเราก็สอดไหมมา ให้มาโผล่ ด้านนี้ ค่ะ ก็แทงทะลุขึ้นไปบนหลักแบบนี้เลยนะคะ ปั๊บ ค่ะไหมโผล่เรียบร้อยแล้ว อ่าต่อไป เราก็จะทำการถักนะคะ พันไหมเข้าที่นิ้ว เลยนะคะ เราก็จะถัก ต่อเนื่องไปเลย ปั๊บพักไหมสีดำมา โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก ไปเลยนะคะโดยการทำเหมือนเดิม แทง ห่วงด้านนอกแล้วก็ดึงรอหอ หรือว่าลอดห่วงนั่นเอง เราก็จะถักเหมือนเดิมเลยโดยการทิ่มไปห่วงด้านนอกนะคะ ห่วงแรกอาจจะทิ่มยากนิดนึงแต่ทิ่มได้นะคะ แบบนี้ หลักต่อหลักไปเลย นะคะเพื่อน ปั๊บ ค่ะ ก็ให้ถักมาจนให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมนี้ก็ลงครั้งเดียวนะค่ะเราก็วนมาจนให้ถึงตรงนี้เลยค่ะ ค่ะพอเราถักมาถึงตำแหน่งตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จงานค่ะเราก็ตัดไหมเลยนะคะ ดึงไหมลอดผ่าน ค่ะแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ก็ให้ถักแบบนี้นะคะจนให้ได้ทั้งหมดชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งก็จะมีอยู่สี่ชิ้นนะคะ งานก็จะออกมาเป็นแบบนี้อ่ะ เวลาเราจะประกอบชิ้นงานใช่ไหมคะเราก็จะใช้ประกอบกับตัวห่วงแบบนี้เนาะ อาจจะเป็นห่วงวงกลมก็ได้หรือว่าสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะ ชอบใจหรือว่าอยากจะได้นะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อประกอบใส่ห่วงแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะใช้เข็มเย็บไหมพรมนี่แหละค่ะ เย็บเลยนะคะ เย็บให้งานชิ้นล่างกับชิ้นบนให้ติดกันนะคะ เราก็จัดการเย็บเลยนะคะ เย็บแบบที่เรา ถนัดเนาะ เอาให้สวยงาม เย็บไปตามร่องของ ตัวที่เราถักเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดขึ้นสอดลงธรรมดาเนาะ ค่ะ เพื่อนก็เย็บวนเลยนะคะ วน ให้รอบเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาของงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะ เอาไว้ตกแต่ง ตัว สายกระเป๋าของเรานะคะ อ่าสำหรับห่วงตัวนี้นะคะ เพื่อนจะใช้ห่วงแบบไหนก็ได้ตามแต่ที่ชอบใจเนาะ อาจจะเป็นวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ อาจจะเป็นห่วงที่เป็นลวดธรรมดา แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างดีหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นลวดธรรมดา นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะใช้เนาะ เป็นวงกลมก็ได้ นะคะ เพื่อนๆก็จัดสรรให้ได้ตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็เย็บตัวนี้ค่ะให้ ครบทั้งสี่ อันนะ แล้วเราก็จะได้เอาไปใช้งานนะคะ ค่ะ ก็ให้เพื่อนเย็บให้ครบทั้งสี่ชิ้นเลยนะคะ เพื่อที่จะได้พร้อมสำหรับเอานำไปประกอบชิ้นงานนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ ขอให้เพื่อนมีความสุขในการถักเนาะ แล้วก็เอาอะไหล่ไปประกอบ ทำตกแต่งชิ้นงานได้ตามที่เราชอบใจนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะครูศิก็จะเอาอะไหล่ตัวนี้ไปประกอบกับสายกระเป๋านะคะ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามเอาไว้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ